แด๊ดดี้จองซองอิล เปิดเส้นทางรักสุดซับซ้อนกับภรรยาคนปัจจุบัน ถือเป็นนักแสดงหนุ่มที่กำลังกลายเป็นขวัญใจสาวๆทั่วโลกรายล่าสุดสำหรับจองซองอิล จากซีรีส์ The Glory เจ้าของบทบาทฮาโดยอง ซีอีโอบริษัทก่อสร้างแจพยอง ด้วยมาดเข้ม สุขุม นุ่มลึกของเจ้าตัว ทำให้สาวๆถึงขั้นอวยยศเป็นแดดดี้ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อคน ล่าสุดเป็นที่เรียบร้อย ในซีรีส์จองซองอิลคว้าใจสาวๆด้วยมาดนุ่มๆ แต่ในชีวิตจริง เจ้าตัวเพิ่งเปิดใจถึงเส้นทางความรักที่ไม่ธรรมดาของเขา ซึ่งใช้เวลาเกือบ สิบสี่ ปีกว่าจะได้แต่งงานกับคุณภรรยา โดยจองซองอิลเผยว่าเขาได้เจอกับเธอซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนหลังปลดประจำการทหาร เมื่อภรรยาของเขาเดินทางไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา เขาจึงตัดสินใจขอเธอออกเดทกับเขา แม้จะเป็นรักทางไกลก็ตาม ต้องจากกันนานกว่า สาม ปี ตลอดเวลานั้นทั้งคู่ติดต่อกันได้เพียงการส่งอีเมลและโทรทางไกลเท่านั้น จองซองอิลเล่าเพิ่มเติมว่าหลังจาก สาม ปีของความสัมพันธ์แบบไม่เผชิญหน้ากัน หลังจากกลับมาพบกันแล้วทั้งสองคนยังคงออกเดทกันต่ออีก สาม ปี แต่ก็ต้องเลิกกันในที่สุด แต่หลังจากเลิกลากันไป เจ็ด หรือ แปด ปี พวกเขาก็กลับมาคบกันอีกครั้ง เพราะภรรยาของจองซองอิลพาแม่ของเขาไปโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการป่วยโดยที่จองซองอิลไม่รู้ ทำให้เขาซาบซึ้งมาก จองซองอิลจึงตัดสินใจหยุดทุกอย่างและเลือกให้เธอเป็นชีวิตคู่ ตัดสินใจแต่งงานกับเธอในที่สุด